ฉันไม่รู้ต้องทำยังไงที่ต้องเสียคนที่รักไป ก็อาจต้องทนทำความเข้าใจทำได้แค่ไหนไม่รู้ ได้แค่คิดว่ามันยังดีที่ได้พบได้เจอเธออยู่ เพียงแค่กลายเป็นคนที่เฝ้าดูไม่มีสิทธิ์ทำอะไร อย่างที่ใครสักคนบอกคนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองก็รู้ ก็อยากจะขอรบกวนสักหน่อยได้ไหม อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนไม่อยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ วันที่เหลือและคืนที่มีต่อจากนี้มันคงยากอยู่ ก็อาจต้องใช้เวลานั่งดูรูปเก่าที่ยังเก็บไว้ เธอก็คงจะลืมเรื่องราวเธอกับเขาคงมีภาพใหม่ แค่อยากให้เธอยังพอนึกได้ว่าใครอีกคนรักเธอ ไม่อยากทำอะไรให้เธอวุ่นวายเมื่อมันแพ้ก็ยอมก็รู้ ก็อยากจะขอรบกวนสักหน่อยได้ไหม อยากขอเพียงแค่นาทีจากทุกชั่วโมงให้เธอนั้นได้พอได้คิดว่ามีฉันคนหนึ่งที่ยังรักเธอต้องการแค่เพียงเท่านั้น อยากขอเพียงเสี้ยวนาทีช่วงที่เธอว่างพอตอนไม่อยู่ข้างใครเอาไว้เพื่อนึกถึงกัน ส่วนทุกนาทีที่เหลือวันนั้นทั้งวันฉันจะคิดถึงเธอ
อ๋อ
โอ้ยสุดยอดครับสวัสดีครับ
ไพเราะมากจริงๆค่ะ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถึงแม้อากาศจะหนาวมากแต่ว่า
ครับผม อ่า มา
พี่ๆก็เล่นได้ไพเราะมากจริงๆตื่นเต้น
นี่คือเพลงแค่นาทีนะครับ จากพี่ๆวง Natural Sense นั่นเองครับ โอ้โห
มาให้พี่แนะนำตัวกันนิดนึงครับ
ครับ
ครับผมปิ๊บมือกีตาร์ร้องนำครับ
อ่ะให้แต่ละคนแนะนำตัว ครับผม
ผมนัดเล่นเบสครับ
ครับผมปั๊บเล่นกลองครับผม
วันนี้เป็นเป็นกองเล็ก
ครับ
ใช่ครับเป็น
วันนี้เป็นมาเล็ก
เล็กมาก
เขย่าไข่
ๆ พูดเอ้ย
ก็มันเป็น
ไม่เอาไม่เอาเป็นผู้หญิงพูดแบบนี้ไม่น่ารักค่ะน้องเอิร์ธ
ไม่มันเป็น ไม่ เป็นไข่จริง
เขย่าไข่โอเคครับพี่ๆครับ เรามาทำความรู้จักกับ Natural Sense ที่มากกว่าเดิมกันดีกว่านะครับพี่ครับ
อืม
พูดถึงเพลงนี้ครับ นี่เป็นซิงเกิลที่ สี่ ของพี่ๆแล้วนะครับ กับแค่นาที
อืม
คือตั้งใจออกมาเพื่อที่จะให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนที่เป็นแฟนเพลง กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้นะครับผมสำหรับเพลงนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็เดือนหน้าเราก็จะมีทัวร์โปรโมทเกี่ยวกับเพลงนี้นะครับผมแบบ
อืม
ครับ
เต็มที่เลยก็คือทางด้านทัวร์คลื่นวิทยุนะครับผมสำหรับทุกภาคส่วนเลยนะครับตั้งแต่เหนือกลางใต้อีสานตะวันตกคือ
ครับ
คือรับทรัพย์กันไปเต็มๆเลย
ใช่ครับ
ครับ
ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ผมสำหรับเดือนหน้าครับผม
อือหือ
อืมอิจฉาจริงๆเราได้ข่าวมาว่าแบบว่าไปเล่นงานจ้างเยอะมากเดี๋ยวนี้คะไปไปไหนกันมาบ้างคะ
อิจฉา
ครับผมก็อย่างล่าสุดนะครับผมพวกเรา Natural Sense ก็ได้มีโอกาสไปเคาน์ดาวน์กับชาวพี่น้องจังหวัดอุบล
อ๋
ครับ
ใช่ครับผมก็ขอขอบคุณมากเพราะว่าพี่น้องชาวอุบลให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีมากันเยอะมากครับ
อ
ครับ
มีเขาดาวกันมาเนาะเมืองรักแล้ว
โอ้โห กระแสตอบรับ คือเอางี้ดีกว่าครับ ผมว่านะ ปกติคนที่เขาเนี่ยนะครับ จะมีผลงานซึ้งๆ หรือว่ามีเพลงเพราะๆออกมาได้ ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมาจากประสบการณ์ต่อเอ่อประสบการณ์ที่มาตรง
อืม
กับความรู้สึกพี่ๆครับ ใครพอจะมีประสบการณ์ตรงๆ เกี่ยวกับความรู้สึกของเพลงนี้บ้างครับ แค่นาทีเนี่ยครับพี่ พี่นัทมีเปล่าเราอะ
แค่นาที
ตรงเป็นเป็นเรื่องราวของใครครับเพลงนี้
แค่นาทีอะ
แค่นาทีก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อคนจะว่าไงดีคนคนรัก
คนรัก
ก็ได้ถึงครอบครัวก็ได้ขอให้แค่นาทีค่อยนึกถึงกัน
ครับ ครับผม
ครับผมนะ
โอ้โห แล้วพี่นะครับ มีประสบการณ์มีประสบการณ์ที่ตรงกับเพลงนี้ไหมครับ
ประสบการณ์เหรอครับก็
มันต้องมีสิแน
ผมก็มีมีมีฮะแต่เพลงเพลงเพลงนี้นะเพลงนี้เราได้พี่พี่พี่
่ ครับ
อืม
ชนะมาเขียนให้
ครับ
ครับผม
ครับผมพี่ชนะเสวิกุล
ก็คือไม่
ครับ
ครับผมครับก็ไม่ทราบว่าแกเขียนจากชีวิตจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบผมก็พวกเราก็เป็นตัวสื่อ
ครับ
ใช่เป็นคน
อ๋อแล้วตอนตอน
ครับผม
ถ่ายทอดออกมา
พี่อัดนี่พี่นึกถึงใครพิเศษไหมคะ
แค่นาที
นึกถึงผมไหม
เอา
เดี๋ยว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 
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มีการ
ไม่นะเขากำลังคิดอยู่
จิ้นกันอยู่
เฮ้ย
เอออุ้ยเดี๋ยวนี้เขามีกระแสคู่จิ้นนะผมว่าจิ้นกันเองนี่น่ารักเลยนะพี่ดู
ครับผม
ใช่ละ
ซิเหมาะกับอุ้ยเขาเล็กๆเลยน่า
อัง
ล้อเล่นนะล้อ
รักกันกระจุมกระจุม
อังอังอะไรค่ะ
พี่ครับได้ข่าวว่าเดือนกุมภาพันธ์ที่กำลังจะมาถึงนี่นะครับในช่วงเดือนแห่งความรักแบบนี้เนี่ยมีทัวร์วิทยุที่ไหนบ้างครับพี่ไปพบปะขึ้น
ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับผมก็ตั้งแต่เหนือกลางใต้อีสานตะวัน
อืม
ตกครับผมก็ได้เจอกันแน่นอนสำหรับรายละเอียดอีกทีก็ติดตามกันได้ใน
ครับ
Facebook Fanpage นะครับผม Natural Sense Band หรือว่า
ครับ
G Band ก็ได้ครับ
ครับผม
เข้าไป search นะคะใน Facebook Non Natural Sense ก็จะมีตารางงานมีอะไรเต็มไปหมดแหละใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ครับผมก็จะมีควบคู่ไปกับมินิคอนเสิร์ตด้วยครับผมสำหรับแฟนๆที่มาทางคลื่นด้วยใช่ครับผมก็รายละเอียดก็อย่างที่บอกติดตามทางแฟนเพจนะครับ
ครับ
งานชุกจริงๆ
แล้วก็ตอนคืนก็อาจจะมีคอนเสิร์ตนะครับผมไว้เล่นให้กับพี่น้องชาวจังหวัดตรงนั้นให้ได้ยินด้วย
อืม ได้ครับต้อง
ครับผม
อืม
คอยติดตามกันต่อไปนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ว่าพี่เขาเนี่ยนะครับจะไปสร้างความสุขให้ที่ไหนครับ เอาละครับพี่ๆครับไหนๆก็มาถึงรายการ Live at G Music Lover แบบนี้เนี่ยฝากผลงานฝาก เอ็ม วี หน่อยละกันครับ
ครับผมก็ตอนนี้พวกเรา Natural Sense นะครับก็มีซิงเกิลที่สี่กันแล้วนะครับชื่อเพลงว่าแค่นาทีนะครับผมก็ตอนนี้มี เอ็ม วี แล้วครับมิวสิกวิดีโอของพวกเราก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง gmm ทุกช่องทางเลยนะครับผมแล้วก็ใน
อืม
YouTube ด้วยครับผมเข้าไปดูกันเยอะๆครับ
ใช่ ใน YouTube ก็มีแล้วเนาะเป็น
ครับโอ้
Official อ่า gmm Grammy นะคะ Official ของ
ใช่ครับ
YouTube เลยก็คือมี เอ็ม วี ให้ดูกันเลย
ใช่แล้ว
ครับ แล้วนี่คือซิงเกิลที่สี่แล้วซิงเกิลต่อๆไปนะครับ ตอนนี้พอจะมี plan หรือแอบกระซิบบอกได้ไหมครับ ว่าโปรเจกต์ต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักอะไรรูปแบบไหนยังไงบ้างครับ
ก็
ก็ตอนนี้พวกเราก็ยังจับจอบกับซิงเกิลนี้อยู่ครับเพราะว่าก็พวกเราก็ตั้งใจกันทำงานมากช่วงนี้
ครับ
ใช่ครับผม
ก็คือว่าเรายังอยากจะโปรโมทเพลงนี้ให้ทุกคนได้ยิน
คือจะเป็นช่วงโปรโมทเนาะ
ครับ
ก่อน
อืม
อืม
ผมรู้สึกว่า เอ็ม วี เพลงนี้ทำออกมาก็สวยมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าจะเป็น เอ็ม วี เพลงหน้าซิงเกิลที่ห้าของพี่เนี่ย อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่แบบอยู่ในช่องเพลงเนี่ย มันจะได้โอกาสดีมากในการแบบแบบโปรโมทนะครับพี่คือก็จะโยนเข้าโยนเข้าตลอด
ครับผม
นี่คืออ่า
เนี่ย ก็ผมก็ไม่ได้พูดอะไรก็ ถ้ายังไม่มี
ก็ก็
choice หรือว่า
ถ้าพูดมาสักขนาดนี้ผมก็เอาพี่เลยแล้วกัน
<laughs> พี่ก็พูดไป
ได้ได้ข่าวว่าค่าตัวฟรีด้วยใช่ไหมคะ
จำจำไว้เลยนะครับ
มาไปฟรีด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ยได้ครับผมนี่นะครับได้เล่น
ครับผม
เอ็ม วี นะครับผมผมยินดีเลยครับค่าตัวไม่เอาครับพี่
ครับ
จ่ายตังค์ให้ด้วย
จ่ายตังค์ให้ด้วยเลี้ยงข้าวกองด้วยครับ
ติด
โอ้โห
โอ๊ย
ติดลบอีกต่างหากนะ
จังเลยทีเดียว
โอเคครับ